ทรงผมล่าสุดแห่คอมเมนต์สนั่น เปิดภาพน้องไนร่า ลูกสาวกาย-ฮารุ ทำอึ้งใครก็สู้ไม่ได้ ยิ่งโตยิ่งน่ารักและพัฒนาการดีมากๆ สำหรับน้องไนร่า ลูกสาวกายรัชชานนท์และฮารุสุปกอบ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดฮารุได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมจากทริปที่พาเด็กๆไปเปิดประสบการณ์ที่อินโดนีเซีย เมืองป่าดัง ชนเผ่าเมนตาไว แต่งานนี้หลายคนต่างหลุดโฟกัสที่ทรงผมของน้องไนร่าที่ดัดและทำสีอย่างเฟี้ยว จนพี่ๆแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมความน่ารักนี้ว่า ทริปนี้ไนร่าเกิดสุดเพราะทรงผมแซ่บซิ่งมากค่ะร่า ทรงผมคุณนายน่ารักมาก ผมหนูน่ารักจังเลย ชอบทรงผมพี่ล่าค่ะ ผมพี่ล่าอย่างเฟี้ยวเป็นต้น